สวัสดีครับ1นาทีจะสิ่งที่จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน1ปีกับจอห์นประจำวันที่ 9 กรกฎาคม พระธรรมกิจการบทที่ 16 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 21 เปาโลได้มีผู้ที่ช่วยเขาอีกคนหนึ่งสาวกคนที่สำคัญที่เปาโลเรียกว่าเป็นลูกของเขาคือทิโมธี ทิโมธีนั้นได้รับใช้ร่วมกับเปาโล และที่สำคัญในตอนนี้อยากจะให้เราเห็นภาพว่าเปาโลมีความปรารถนาจะไปประกาศทางแคว้นเอเชีย แต่พระวิญญาณของพระเจ้าไม่อนุญาตให้เขาไปประกาศ แต่อยากให้เขาไปประกาศทางยุโรปทางแคว้นมาซิโดเนียแทน พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าโดยการทรงนำของพระเจ้าจะนำพาชีวิตของเราให้เดินทางในทางที่พระองค์ปรารถนาในทางที่พระเจ้ามีแผนการไม่ใช่ตามใจปรารถนาของเราบางครั้งเราก็อยากจะไปทางนั้นแต่พระวิญญาณนำเราอย่างชัดเจนในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อชีวิตของคุณและถวายเกียรติแด่พระเจ้านั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ